ยามใดมันสิเหียวะ มันคือเหียยากแค่วะ
เอายาย ยายทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อ ยายกำลังต่อยมะขามแปรอยู่
เมื่อกี้ยายพูดว่าต่อยมะขามแปลว่าสั้นตี
เออก็ยังว่าต่อยมะขามแปร
ยายผมถามจริงเถอะยายเป็นคนจังหวัดไหน
ยายก็เป็นคนกรุงเทพนี่แหละ
คนกรุงเทพเขาสำเนียงอย่างนี้เหรอยาย
เออคนกรุงเทพเขาก็สำเนียงแบบนี้แหละ
อ๋องั้นเราก็เป็นคนจังหวัดเดียวกันยาย มานี่มานี่เดี๋ยวผมฉีซัวให้
ฮะ ชั่วเองยายว่ามึงไม่ใช่คนกรุงเทพแล้วแหละ
ใช่ยายผมเนี่ยคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพอ่ะเขาไม่สำเนียงแบบนี้
เอ้าแล้วคนกรุงเทพเขาสำเนียงแบบไหนล่ะ
ต้องสำเนียงแบบยายเพราะยายอยู่กรุงเทพมาโดนเติบแล้ว
ฮะ โดนเติบ ไม่ใช่และไม่ใช่และยายไม่ใช่คนกรุงเทพแน่นอน
เอา พูดแล้วก็ไม่เชื่อยายเนี่ยอยู่กรุงเทพมาแต่หัวทอบักแข้งแล้ว หมาฉี่แมงเอ้ยบอกก็บ่เชื่อ ว่ากูเป็นคนกรุงเทพ ลืมข่าว เว้าผิด <laughs>